เนี่ยได้อยู่ มีสองชั้นจ้ะ
เป็นหม้อ นี่เป็น
โอ้โห
เป็นหม้อนี่ครับสีเหลือง
น่ารัก
นี่ เป็นหม้อ
น่ารัก
สวยงาม ยี่สิบสองนิ้ว
กล่องดีด้วย
มี นี่เป็นท็อปเป็นฝา สามชิ้น เป็นสแตนเลส
น่าไหม
สมราคา หนาอยู่ มีหูจับหนึ่ง นี่จะเป็นส่วนฝา
ฝาเป็นแก้ว
ใช่ อืมเป็นแก้ว
หูเป็นอะไรหูเป็นพลาสติก
หูเป็นพลาสติก ช่วยกดเป็นสายไฟ เบามาก ราคาก็เบา
ราคาก็เบา
นี่ใส่หนึ่งชิ้น
ในข้างหน้า
สองระดับ
ฟันดีเลย
funnyduck
ต้อง test ต้อง test ป่ะ ไม่ เดี๋ยวค่อย test อีกทีนึง
อืม
เอาตั้งเลย
นี่นี่นี่หนึ่งด้านบน
นี่คือเซต นี่คือเซตของนาง
นี่คือหนึ่งเซตเขา
น่ารักอ่ะ แบมือดิ แบ แบมือ โอ้โห ยี่สิบสองยี่สิบสองเซน
อืม ชั้นหนึ่งก็ใส่น้ำข้างล่าง นี่ แทฟลอน
ทำอะไรได้บ้างเขาบอกบ้าง
ไม่มี
นึ่งผัดแกงทอด
อืมต้มผัดแกงทอดหอมอร่อย
ต้มด้วย
ต้มด้วย
นึ่งก็ได้ต้มเพราะว่ามีเพราะว่ามีเซน
อืม
เดี๋ยว ให้มัน ไหน เนี่ย
อืม นี่ระบาย
รูระบาย
รูระบายความร้อนใต้ก้น อืม โอเค
พลาสติกสวยดีปะ
สวยดี
นี่แข็ง
ดี
ดูแบบสวยมากเลยแต่ว่า แข็งเหมือนกันใช่ไหม
แข็งแข็ง
ก็ต้องเดี๋ยวก็ต้องลองใช้ดูว่ามันจะร้อนไหม น่ารัก funnyduck